สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูจุฑามาศมงคลสุภานะคะ เป็นคุณครูผู้สอนวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอสื่อประสมนะคะ แอปพลิเคชัน ZapWorks สรุปบทเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกที่มาและความสำคัญในการสร้างสื่อครั้งนี้นะคะ เนื่องจากปัจจุบันเป็นที่ทราบกันดีนะคะ ว่าผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นอย่างไรนะคะ ในปัจจุบันเราเกิดภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ นักเรียนก็ไม่สามารถมาเรียนที่โรงเรียนได้นะคะ ครูผู้สอนก็เลยเล็งเห็นถึงความสำคัญในการเรียนในยุคปัจจุบันนะคะ ว่าจะทำอย่างไรที่จะสร้างสื่อที่ให้ผู้เรียนนั้นมีการเรียนรู้ได้ด้วยตนเองนะคะ โดยการใช้ภาษานะคะ รูปแบบของสื่อที่เข้าใจง่ายนะคะ เด็กสามารถค้นหาความรู้ได้ที่บ้านนะคะ โดยที่ใช้เทคโนโลยีในยุคปัจจุบันเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ นี่เป็นที่มาของการเรียนรู้ในยุคปัจจุบันค่ะ วัตถุประสงค์ในการทำสื่อครั้งนี้นะคะ ก็คือข้อแรกเลยนะคะ เพื่อใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนนะคะ มีการทบทวนสรุปบทเรียนในภาคเรียนที่หนึ่ง รายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ ข้อสองนะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียนนะคะ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ โดยเน้นให้ผู้เรียนนะคะ สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองค่ะ anywhere anytime นะคะ อยู่ที่ไหนก็สามารถเรียนรู้ได้ค่ะ
และนวัตกรรมการศึกษาระดับประถมศึกษา เรื่อง สื่อผสม แอปพลิเคชัน ZapWorks สรุปบทเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
วิธีการใช้สื่อดังนี้ค่ะ หนึ่ง ผู้เรียนโหลดแอป Zappa ลงสมาร์ทโฟนเพื่อไว้ใช้งาน สอง ครูติด คิว อาร์ Code บนสมุดจดการบ้าน สาม นักเรียนเปิดแอป Zappa หลังจากนั้นสแกน คิว อาร์ Code ที่ครูกำหนดให้ ก็จะมีเนื้อหาตามบทเรียนที่กำหนดขึ้น ดังนี้ หนึ่ง PowerPoint สรุปบทเรียนหน่วยที่หนึ่งถึงหน่วยที่ห้า
ขอบคุณค่ะ